คุณจะทำงานหาเงินไปจนตายจริง ๆ เหรือ หนี้ไม่เคยหายไปเอง มันโตทุกวันเหมือนไฟที่เผาอนาคตคุณเงียบๆ แต่คุณเลือกได้ว่าจะปล่อยให้ชีวิตหมดแรงเพราะหนี้ หรือจะเปลี่ยนหนี้ให้กลายเป็นแรงผลัก สร้างเงินเก็บให้เลี้ยงตัวจนแก่ นี่คือเกมชีวิต จะเป็นทาสหนี้ไปจนวันสุดท้าย หรือจะปลดหนี้บวกมีเงินเก็บและเกษียณด้วยอิสระ คำตอบอยู่ที่การตัดสินใจของคุณตั้งแต่วันนี้ ข้อ หนึ่ง หยุดเลือดก่อน รู้ที่มาของหนี้ หนี้มันเหมือนเลือดที่ไหลออกจากร่างกายคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ยิ่งปล่อยไว้นานเท่าไหร่ ร่างกายก็อ่อนแรงลงทุกที และถ้าไม่หยุดเลือด คุณไม่มีวันฟื้นกลับมาได้เต็มที่ ต่อให้คุณกินอาหารดีแค่ไหน ออกกำลังกายหนักแค่ไหน ถ้าเลือดยังไหลอยู่ คุณก็รอวันล้มลงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก้าวแรกของการปลดหนี้ไม่ใช่หาเงินเพิ่ม ไม่ใช่ลงทุนเก่งๆ แต่คือการหยุดเลือด หยุดการสูญเสีย หยุดการไหลออกที่ทำให้ชีวิตคุณอ่อนแรง จัดการหนี้ด้วยตาเปล่าไม่ได้ หลายคนบอกว่า ผมก็รู้ว่าตัวเองมีหนี้ แต่ผมถามหน่อย คุณรู้จริงๆไหมว่ามีหนี้เท่าไหร่ รู้ไหมว่าดอกเบี้ยที่คุณเสียทุกเดือนคือกี่บาท รู้ไหมว่าหนี้ไหนกินเลือดคุณหนักที่สุด ถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจ หรือพอรู้คร่าวๆ แปลว่าคุณยังไม่พร้อมจะชนะเกมนี้เลย คุณกำลังสู้กับศัตรูที่คุณไม่แม้แต่จะมองหน้า ไม่เคยนับจำนวนกองทัพของมันด้วยซ้ำ แล้วคุณหวังจะเอาชนะได้ยังไง สิ่งแรกที่ต้องทำคือเขียนบัญชีหนี้ออกมาแบบเลือดสาด ไม่ต้องกลัวหน้าซีด หนี้ที่หนึ่งต้นเท่าไหร่ ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายทุกเดือนไหน หนี้ที่สองใครคือเจ้าหนี้กำหนดชำระยังไง หนี้เล็ก หนี้ใหญ่ แยกให้หมด เพราะการเอาหนี้ออกมาวางบนโต๊ะ คือการแยกศัตรูออกมาจากเงามืด คุณจะเห็นเลยว่าศัตรูตัวไหนตัวเล็ก แค่ตีครั้งเดียวก็ล้ม ศัตรูตัวไหนต้องวางกลยุทธ์จริงจัง หนี้ดีกับหนี้ร้าย ในโลกของหนี้มันไม่ใช่ว่าทุกตัวเลวร้ายเท่ากัน บางหนี้เหมือนมีดผ่าตัด ใช้ให้ถูกมันช่วยรักษาชีวิต แต่บางหนี้เหมือนมีดแทง ยิ่งใช้ยิ่งเลือดนอง หนี้ดีคือหนี้ที่สร้างทรัพย์สิน เช่น กู้ซื้อบ้านที่มูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต กู้ทำธุรกิจที่มีโอกาสสร้างกระแสเงินสด หนี้แบบนี้ถ้าวางแผนดี มันคือคันโยกที่ยกชีวิตคุณขึ้น หนี้ร้ายคือหนี้ที่สร้างแต่ภาระ กู้บัตรเครดิตไปซื้อกระเป๋าหรู กู้เงินดอกโหดไปจ่ายค่าเหล้า หนี้แบบนี้ไม่ต่างจากการเผาเงินอนาคตทิ้ง ปัญหาของคนส่วนใหญ่คืออะไร คือใช้หนี้ร้ายเหมือนหนี้ดี แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าของมันต้องมีจนจมกองไฟ เลิกก่อหนี้ใหม่ทันที นี่คือกฎเหล็ก ถ้าคุณยังเติมเลือดออกใหม่ทุกวัน ต่อให้คุณพยายามห้ามเลือดแค่ไหนก็ไม่จบ อย่าพูดว่าขอกู้ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย เพราะนั่นคือคำโกหกที่ทำให้คนติดอยู่ในกับดักมาทั้งชีวิต คุณต้องตัดใจแบบหมอที่บอกคนไข้ว่า ถ้ายังสูบบุหรี่อยู่ ก็ไม่ต้องมาหวังว่าผมจะรักษาคุณได้ เลิกสร้างหนี้ใหม่ คือการปิดประตูหลังบ้านให้เรียบร้อย ก่อนคุณจะกวาดขโมยออกจากบ้านด้านหน้า ลองมองหนี้เป็นสนามรบ คุณเจ็บตัวจากกระสุนไปแล้ว แต่งานของคุณคือห้ามเลือด รักษาตัวและสู้ต่อ ไม่ใช่เดินไปหากระสุนใส่ตัวเพิ่ม นักรบที่ฉลาดจะไม่ประมาทศัตรูแม้แต่น้อย เขาจะรู้ว่าแผลตรงไหนอันตรายที่สุด เขาจะรีบรัดแผลตรงนั้นก่อน และไม่เดินไปเหยียบกับดักซ้ำสอง เขียนทุกหนี้ออกมาบนกระดาษ Excel แอปอะไรก็ได้ แต่ต้องชัดเจน วงเล็บหนี้ร้าย บัตรเครดิต สินเชื่อบริโภค หนี้นอกระบบ อันนี้ต้องจัดการก่อน ตั้งกฎเหล็ก ห้ามก่อหนี้ใหม่เด็ดขาด ตัดบัตรเครดิต ถ้าจำเป็นใช้แค่บัตรเดบิต บันทึกการจ่าย ทุกครั้งที่ชำระหนี้ให้จดเอาไว้ คุณจะได้เห็นเลือดหยุดทีละนิด มันให้พลังใจ หนี้ไม่เคยฆ่าใครตาย แต่การหนีหนี้ฆ่าความหวังของคุณได้แน่ คุณต้องกล้ามองหนี้ในตา ยอมรับมัน หยุดเลือดมัน แล้วคุณจะเริ่มมีแรงลุกขึ้นเดินต่อ ก้าวแรกของการปลดหนี้ไม่ใช่การหาเงินเพิ่ม แต่คือหยุดเลือด รู้ศัตรู และเลิกก่อหนี้ใหม่ ถ้าคุณทำได้ คุณจะเริ่มมีแรงกลับมา คุณจะเริ่มควบคุมสนามรบของตัวเองได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชัยชนะ ข้อ สอง เปลี่ยน Mindset เรื่องหนี้ หนี้มันไม่ใช่ศัตรู มันคือครู ครูที่โหด ครูที่เข้มงวด ครูที่คุณอาจไม่อยากเจอในชีวิต แต่ถ้าไม่มีเขา คุณก็อาจไม่เคยเรียนรู้วินัย ไม่เคยเข้าใจคุณค่าของเงิน ไม่เคยตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผน นี่คือบทเรียนชีวิต คนจำนวนมากเกลียดหนี้เหมือนเกลียดโรคภัย คิดว่าหนี้คือสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิต แต่ลองถามตัวเองดูดีๆ ถ้าไม่มีหนี้ คุณจะเคยเรียนรู้การจัดการเงินไหม คุณจะเคยหัดจดบัญชีไหม คุณจะเคยรู้จักความรู้สึกเงินแต่ละบาทมีค่าแค่ไหนไหม บางครั้งหนี้ก็คือบทเรียนที่ชีวิตส่งมาให้คุณเรียนรู้ แต่แทนที่คุณจะเปิดสมุดเรียน คุณกลับเอาหนังสือโยนทิ้ง แล้วบอกว่าครูมันน่ากลัว ความกลัวที่มีประโยชน์ คนเรากลัวหนี้ แต่ความกลัวมีสองแบบ กลัวแบบแรงกด คือกลัวจนตัวสั่นทำให้หนีหนี้ ไม่กล้าเปิดซองจดหมายธนาคาร ไม่กล้าเช็คบัญชี ไม่กล้าแม้แต่จะพูดคำว่าหนี้ ความกลัวแบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันคือโซ่ที่พันคอคุณเอาไว้ กดคุณจมลงเรื่อยๆ กลัวแบบแรงผลัก คือกลัวพอที่จะให้คุณลุกขึ้นสู้ กลัวพอที่จะบอกว่าพอแล้ว ฉันไม่อยากติดอยู่แบบนี้ตลอดไป กลัวพอที่จะจดทุกยอดหนี้ กลัวพอที่จะตัดค่าใช้จ่าย กลัวพอที่จะหาเงินเพิ่ม ความกลัวที่ถูกใช้เป็นพลัง คือเชื้อเพลิงที่เผาให้คุณวิ่งเร็วขึ้น หนี้ไม่หายไปเอง หลายคนมี mindset ผิดมหันต์คือ เดี๋ยวก็หมดไปเอง ไม่หมดครับ ดอกเบี้ยมันไม่หลับ มันไม่หยุดหายใจ มันโตตลอดเวลา เหมือนไฟที่คุณปล่อยให้ลุกเผาบ้าน แล้วคุณบอกว่า เดี๋ยวมันดับเอง มันไม่ดับครับ มันเผาจนไม่เหลือซาก หนี้จะเล็กลงได้ก็ต่อเมื่อคุณลงมือจัดการมันเท่านั้น ไม่ใช่รอ ไม่ใช่ภาวนา ผมอยากให้คุณลองนึกภาพหนี้เหมือนน้ำหนักตัว คุณกินเกินมาเรื่อยๆ วันหนึ่งน้ำหนักพุ่งร้อยกิโล แล้วคุณคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ลดเอง ไม่จริง ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิถีชีวิต น้ำหนักมันจะไม่หายไปไหน มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ หนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณยังใช้เงินแบบเดิม หนี้ไม่มีวันลด มีแต่พอง Mindset ที่ต้องฝังเข้าไปในตัว มองหนี้เป็นครู ทุกครั้งที่คุณจ่ายดอกเบี้ย ให้ถามตัวเองว่านี่คือค่าเล่าเรียนอะไร แล้วคุณจะไม่เสียมันฟรี ใช้ความกลัวเป็นแรงผลัก เขียนเหตุผลว่าทำไมฉันต้องหลุดจากหนี้ให้ได้ ติดไว้ที่ห้องนอน โต๊ะทำงาน หรือแม้แต่หน้ากระเป๋าสตางค์ ย้ำกับตัวเองทุกวัน หนี้ไม่หายไปเอง วันนี้ถ้าไม่ทำอะไร พรุ่งนี้มันจะใหญ่ขึ้น ครูคือครูที่สอนด้วยเงิน แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้ มันจะเก็บค่าเทอมจากคุณตลอดชีวิต การเปลี่ยน mindset เรื่องหนี้คือก้าวที่สำคัญที่สุด คุณต้องเลิกมองมันเป็นศัตรูที่ทำให้คุณหมดแรง แล้วหันมามองมันเป็นครูที่บังคับให้คุณเข้มแข็ง คุณต้องเลิกใช้ความกลัวเป็นแรงกด แล้วใช้มันเป็นแรงผลัก และคุณต้องจำไว้เสมอว่าหนี้ไม่หายไปเอง คุณต่างหากที่ต้องทำให้มันเล็กลง เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองหนี้จะไม่ใช่โซ่ แต่จะเป็นบทเรียน และบทเรียนนี้แหละ ที่จะทำให้คุณโตเป็นเวอร์ชั่นที่แกร่งกว่าที่เคย ข้อ สาม วางแผนชำระอย่างเป็นระบบ การปลดหนี้มันไม่ใช่เรื่องของใจอย่างเดียว แต่คือเรื่องของกลยุทธ์ เพราะต่อให้คุณฮึดสู้แค่ไหน ถ้าคุณสู้แบบมั่วๆ สุดท้ายคุณก็จะเหนื่อยฟรี เหมือนนักรบที่บุกเข้าป่าโดยไม่มีแผนที่ ต่อให้ใจกล้าแค่ไหน ก็มีโอกาสตายกลางทาง Snowball กับ Avalanche ศิลปะการล้มศัตรู โลกนี้มีสองกลยุทธ์ที่คนใช้ปลดหนี้ และทั้งสองแบบก็มีข้อดีคนละด้าน Snowball ลูกหิมะ คือการเริ่มจากหนี้เล็กที่สุดก่อน คุณเอาแรงทั้งหมดไปเคลียร์หนี้ที่ก้อนเล็กๆ ให้หมดไปไวๆ เมื่อหนี้ก้อนเล็กหายไป คุณจะได้ชัยชนะทางใจ เหมือนลูกหิมะที่กลิ้งจากก้อนเล็กแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันสร้างแรงผลักดันให้คุณอยากทำต่อ Avalanche หิมะถล่ม คือการเริ่มจากหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน เพราะนั่นคือหนี้ที่ดูดเลือดคุณหนักที่สุด คุณจัดการตัวนี้ได้ เท่ากับคุณหยุดการไหลออกมหาศาลในอนาคต แม้อาจใช้เวลานานกว่าจะเคลียร์ แต่ผลประโยชน์ทางการเงินมันชัดเจน ถามว่าแบบไหนดีกว่า คำตอบคือไม่มีสูตรตายตัว บางคนต้องการพลังใจ เลือก Snowball บางคนต้องการเหตุผลทางการเงิน เลือก Avalanche สุดท้ายคุณต้องรู้จักตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ต้องการชัยชนะเร็วๆ เพื่อให้ใจไม่ท้อ หรือคุณเป็นคนที่ทนรอได้เพื่อชนะในเกมยาว ต่อรองดอกเบี้ย ศาสตร์แห่งการคุยกับเจ้าหนี้ คุณรู้ไหมว่าเจ้าหนี้ก็กลัวเหมือนกัน กลัวคุณหนี กลัวคุณเบี้ยว กลัวไม่ได้อะไรเลย และตรงนี้แหละคือช่องให้คุณเจรจา โทรไปหาธนาคาร ขอรีไฟแนนซ์ ต่อรองอัตราดอกเบี้ย ถ้าเครดิตคุณยังพอมี ขอปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ยืดเวลาผ่อนแต่ดอกต่ำลง รวมสินเชื่อหลายก้อนไปไว้ที่ที่ดอกถูกกว่า อย่าคิดว่าเจ้าหนี้คือยักษ์ใหญ่ไร้หัวใจ จริงๆ เขาอยากได้เงินคืนมากกว่าการได้ยึดทรัพย์คุณ ถ้าคุณแสดงความจริงใจ เขามักจะยอมเจรจา การเจรจานี่คือการหายใจลึกๆ แล้วเดินเข้าห้องเจรจา เหมือนแม่ทัพที่ยอมเปิดโต๊ะคุยเพื่อหาทางออก ไม่ใช่ทหารที่วิ่งหนีแล้วถูกยิงข้างหลัง ตั้งเป้าหมาย วันหมดหนี้ นี่คือหัวใจของการวางแผน เพราะถ้าคุณไม่มี deadline ชีวิตคุณก็จะวนอยู่กับหนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนวิ่งมาราธอนที่ไม่รู้เส้นชัย เขียนออกมาเลย เดือนนี้คุณจ่ายหนี้เท่าไหร่ อีกกี่เดือนจะหมด วันไหนคือวันสุดท้ายที่คุณจะปลดหนี้ก้อนสุดท้าย เมื่อคุณมีวันหมดหนี้ชัดเจน ชีวิตคุณจะเริ่มมีเส้นตรง ไม่ใช่วงกลมที่วิ่งไม่รู้จบ และที่สำคัญ วันหมดหนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่มันคือวันอิสรภาพ วันที่คุณจะกลับมายืนอย่างภาคภูมิใจต่อหน้าตัวเอง หนี้ก็เหมือนการปีนเขา ถ้าคุณปีนโดยไม่วางเส้นทาง คุณก็จะหลงป่า เหนื่อยจนหมดแรง แต่ถ้าคุณวางเส้นทางว่าจุดพักแรกคือที่นี่ จุดพักสองคือที่นั่น และยอดเขาอยู่ตรงหน้า คุณจะมีทิศทาง มีแรงก้าวไปทีละก้าว ถึงแม้เหนื่อย แต่คุณรู้ว่าก้าวต่อไปพาคุณเข้าใกล้ยอดเขาแน่ๆ วางแผนชำระหนี้ เลือกกลยุทธ์ให้เหมาะกับตัวเอง Snowball หรือ Avalanche เขียนตารางจ่ายหนี้ ใส่วันครบกำหนดและจำนวนเงิน หาช่องทางเจรจา โทรธนาคาร ขอปรับลดดอกเบี้ย อย่ารอให้เขาทวง กำหนดวันหมดหนี้ แล้วนับถอยหลังไปเรื่อยๆ ทุกเดือนที่จ่ายคืออีกก้าวหนึ่งใกล้อิสรภาพ คนที่ไม่มีแผนจะตกเป็นแผนของหนี้เสมอ หนี้จะลากคุณไปในทิศทางของมัน ถ้าคุณไม่สร้างทิศทางของตัวเอง การวางแผนชำระหนี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่มันคือการสร้างเข็มทิศให้ตัวเอง คุณเลือกว่าจะสู้แบบ Snowball หรือ Avalanche คุณเลือกว่าจะเจรจาหนี้อย่างไร และคุณต้องตั้งวันหมดหนี้ให้ชัดเจน เพราะหนี้มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตลอดไป ถ้าคุณมีแผนที่ชัด มันคือศึกที่คุณปิดเกมได้จริง ๆ และวันที่คุณปิดเกมนั้นได้ คุณจะไม่ใช่แค่คนที่ปลดหนี้ แต่คุณจะกลายเป็นนักรบที่เอาชนะทั้งสนามรบและตัวเองได้พร้อมกัน ข้อ สี่ เพิ่มรายได้เสริม หนี้มันคือถังน้ำที่รั่ว คุณจะเอาน้ำใหม่มาเติมยังไงก็ไม่เต็ม ถ้าคุณไม่ปิดรูรั่ว แต่เมื่อคุณปิดรูรั่วได้แล้ว สิ่งต่อไปที่คุณต้องทำคือ หาน้ำเพิ่ม และน้ำที่ว่าก็คือรายได้เสริม รายได้เสริมไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่มันคืออาวุธ หลายคนยังติดกับดักความคิดว่า ฉันก็มีงานประจำอยู่แล้ว ทำไมต้องเหนื่อยเพิ่ม คำตอบคือ เพราะรายได้เดียวก็เหมือนมีดาบเล่มเดียวในสนามรบ ถ้าวันหนึ่งมันหักขึ้นมา คุณจะเหลืออะไรป้องกันตัว รายได้เสริมไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่มันคือการสร้างอาวุธสำรอง มันคือการมีปืนพกซ่อนเวลาเจอศึกหนัก และอย่าคิดว่ารายได้เสริมต้องยิ่งใหญ่เสมอไป ไม่ต้องเริ่มจากการเปิดร้านใหญ่ ลงทุนล้านหนึ่ง รายได้เสริมที่แท้จริง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เล็กแต่ต่อเนื่อง เหมือนหยดน้ำที่สะสมจนกลายเป็นแม่น้ำ แหล่งรายได้เล็กๆ แต่ต่อเนื่อง ขายออนไลน์ ของมือสอง ของทำเอง หรือแม้แต่การซื้อมาขายไป โลกยุคนี้ไม่ต้องมีหน้าร้าน แค่มีโทรศัพท์ก็เปิดตลาดได้แล้ว ฟรีแลนซ์ใช้ทักษะที่คุณมี เช่น เขียนบทความ ออกแบบกราฟิก แปลภาษา ตัดต่อวิดีโอ ลงทุนเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากก้อนใหญ่ หุ้น กองทุน หรือแม้แต่การเก็บเงินไปลงทุนต่อยอดธุรกิจเล็กๆ ก็ยังดีกว่าปล่อยเงินจม รายได้เสริมคือการปลูกต้นไม้เล็กๆ หลายต้น ไม่ใช่หวังกับต้นไม้ใหญ่ต้นเดียว เพราะถ้าวันหนึ่งต้นไม้ใหญ่โค่น คุณยังมีต้นเล็กๆ ที่ให้ร่มเงาและผลไม้กิน ทักษะติดตัวที่ต่อยอดได้จริง คุณอาจจะถามว่า แล้วฉันจะเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากทักษะที่คุณทำได้และตลาดต้องการ พูดเก่ง รวมทั้งทำคอนเทนต์ขายสินค้าเป็น เขียนเก่ง รวมทั้งรับงานคอนเทนต์ เขียนบทความ รีวิวสินค้า ด้านเทคนิค รับซ่อม รับแก้ปัญหา ช่วยคนอื่นในสิ่งที่เขาทำไม่เป็น ชอบเรียนรู้ ลงคอร์สพัฒนาทักษะใหม่ เพิ่มศักยภาพในการหารายได้ จำไว้ว่า ทักษะคือทรัพย์สินที่ไม่มีใครมายึดคุณไปได้ เงินอาจหมด แต่ทักษะจะทำให้คุณหาเงินใหม่ได้เสมอ หลักการรายได้ใหม่ เท่ากับจ่ายหนี้ทันที นี่คือกฎทองของนักสู้หนี้ อย่าปล่อยให้รายได้เสริมกลายเป็นค่าใช้จ่ายเสริม หลายคนพลาดตรงนี้ พอมีรายได้เสริมก็เอาไปกินหรู เที่ยวหรู ซื้อของที่เคยอยากได้ แล้วสุดท้ายหนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม กฎคือ ทุกบาทจากรายได้เสริม เท่ากับยิงเข้าหนี้โดยตรง คุณต้องจินตนาการว่ารายได้เสริมคือทหารเสริมที่เข้ามาในสนามรบ คุณจะไม่ส่งเขาไปเดินเล่น แต่คุณต้องส่งไปตีป้อมหนี้โดยตรง เมื่อคุณทำแบบนี้ต่อเนื่อง คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งหนี้ที่เคยดูเป็นภูเขาจะเริ่มกร่อนลงทีละชั้น จนเหลือแค่เนินเตี้ยๆที่คุณเดินข้ามได้ ผมอยากให้คุณนึกภาพ คุณอยู่ในเรือที่มีรูรั่วเล็กๆ น้ำทะเลกำลังไหลเข้ามา คุณอุดรูรั่วแล้ว แต่น้ำยังท่วมพื้นอยู่ คุณจะทำยังไง คุณต้องวิทน้ำออกใช่ไหม รายได้เสริมก็เหมือนกับถังตักน้ำที่ช่วยให้คุณวิทย์ออกเร็วขึ้น ยิ่งคุณมีถังมากเท่าไหร่ เรือคุณก็จะลอยได้เร็วขึ้น และคุณก็จะถึงฝั่งเร็วขึ้น อย่าให้ชีวิตคุณฝากอนาคตไว้กับเงินเดือนเดียว เพราะโลกไม่เคยสัญญากับคุณว่าเงินเดือนนั้นจะอยู่กับคุณตลอดไป คนที่มีรายได้เสริมไม่ใช่แค่คนที่มีเงินเพิ่ม แต่คือคนที่มีอำนาจต่อรองกับชีวิต เพราะต่อให้เจองานประจำล้ม คุณยังมีเส้นเลือดเลี้ยงชีวิตต่อ เริ่มสร้างรายได้เสริม ลิสต์ทักษะที่คุณมี อะไรที่คุณทำได้ดีกว่าคนอื่น หรือมีคนยอมจ่ายเงินให้คุณทำ หาตลาดเล็กๆ Facebook Marketplace Shopee Fiverr Fastwork TikTok ทุกที่คือสนาม กำหนดกฎทอง รายได้ใหม่ทุกบาทเท่ากับยิงเข้าหนี้ทันที สะสมความต่อเนื่อง ดีกว่าทำใหญ่แต่ทำไม่รอด ค่อยๆ ปลูกให้โตทีละก้าว การเพิ่มรายได้เสริมไม่ใช่เรื่องหรูหรา แต่มันคือยุทธศาสตร์การเอาตัวรอด และถ้าคุณฉลาดพอที่จะไม่ปล่อยให้รายได้เสริม กลายเป็นค่าใช้จ่ายเสริม คุณจะเห็นว่าหนี้เล็กลงเร็วกว่าที่คิด และเมื่อถึงวันที่คุณปลดหนี้ได้จริง คุณจะไม่ใช่แค่คนที่หมดหนี้ แต่คุณจะเป็นคนที่มีหลายแหล่งรายได้ มีทักษะ มีเส้นทาง มีต้นไม้หลายต้นที่คอยออกผลให้คุณเก็บกินตลอดชีวิต ข้อ ห้า คุมค่าใช้จ่ายให้อยู่มือ ค่าใช้จ่ายมันเหมือนน้ำที่ไหลออกจากเขื่อน ถ้าคุณไม่คุมประตูน้ำ สุดท้ายเขื่อนก็แตก น้ำที่กักเก็บไว้ก็หายหมด ความฝันที่คุณตั้งใจจะสร้างก็พังทลายไปพร้อมกัน การคุมค่าใช้จ่ายจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือหัวใจของการเอาตัวรอดทางการเงิน ของจำเป็นกับของอยากได้ นี่คือเส้นบางๆ ที่แยกคนมีอนาคต กับคนที่หมดอนาคตออกจากกัน ของจำเป็น ค่าใช้จ่ายที่ถ้าไม่จ่าย ชีวิตจะเดินไม่ได้ เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ อาหารเพื่ออยู่รอด ของอยากได้ ของที่ซื้อมาด้วยอารมณ์ มากกว่าด้วยเหตุผล เช่น มือถือรุ่นใหม่ ทั้งที่เครื่องเก่ายังใช้ได้ รองเท้าแบรนด์ดังที่ใส่ไม่กี่ครั้ง ของแต่งห้องที่ซื้อมาเพราะเห็นใน TikTok แล้วรู้สึกต้องมี คนจำนวนมากตกม้าตายตรงนี้ เพราะเอาของอยากได้ไปปนกับของจำเป็น แล้วปลอบใจตัวเองว่ามันก็จำเป็นแหละ แต่ถามจริง กาแฟแก้วละร้อยที่คุณกินทุกวันมันจำเป็นจริงไหม หรือมันแค่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตดูหรูขึ้นชั่วคราว จำไว้ ความอยากได้วันนี้อาจกลายเป็นหนี้ที่คุณอยากหนีในวันพรุ่งนี้ ระบบซองออโต้เดบิตคือกงวินัยที่ปกป้องคุณ คุณคิดว่าตัวเองมีวินัยพอจะคุมเงินได้ด้วยใจเปล่าๆไหม อย่าหลอกตัวเองเลยครับ มนุษย์แพ้สิ่งยั่วเสมอ และเงินคือสิ่งที่ยั่วได้ง่ายที่สุด เพราะงั้นเราต้องสร้างระบบมาคุมแทน ระบบซอง เอาเงินแบ่งเป็นซองๆตามประเภทการใช้ เช่น ค่ากิน ค่าน้ำมัน ค่าเช่า เมื่อซองไหนหมดก็คือหมด ห้ามยืมจากซองอื่น ออโต้เดบิต ตั้งระบบให้เงินไหลไปชำระหนี้หรือออมก่อนที่เงินจะเข้ากระเป๋าเรา เหมือนปิดประตูตั้งแต่ต้นทาง ไม่ให้ใจเราเผลอเอาไปใช้ นี่ไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพ แต่คือการสร้างรั้ว ป้องกัน อนาคต เพราะใจคุณอาจเปลี่ยนได้ทุกวัน แต่ระบบที่คุณตั้งไว้ มันจะไม่หักหลังคุณ สิ่งรั่วไหลเล็กๆ ที่รวมแล้วหนัก ลองคิดตามผมนะ กาแฟแก้วละ เจ็ดสิบ บาท วันละแก้ว เท่ากับเดือนละ สองพันหนึ่งร้อย เท่ากับปีละ สองหมื่นห้าพัน Subscription ที่คุณไม่เคยเปิดดู เท่ากับเดือนละ สามร้อยถึงห้าร้อย เท่ากับปีละหลายพัน ค่าของเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณบอกว่าไม่เป็นไรหรอก สุดท้ายรวมเป็นเงินที่ทำให้คุณหนี้พอกไม่รู้ตัว นี่แหละฆาตกรเงียบที่ฆ่าอนาคตของคุณ เงินไม่ได้หายไป แต่มันเดินออกไปอยู่ในกระเป๋าของร้านกาแฟ ร้านออนไลน์ และบริษัทที่คุณสมัครแพ็กเกจไว้ ถ้าคุณไม่ตัดสิ่งรั่วไหลพวกนี้ คุณก็เหมือนคนที่พยายามตักน้ำใส่ถังที่ก้นรั่ว สุดท้ายเหนื่อยฟรี การคุมค่าใช้จ่ายไม่ใช่การห้ามความสุข แต่คือการเลือกความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าความสุขที่ชั่ววูบ คุณต้องกล้าที่จะบอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง แต่ฉันต้องมีอนาคต การปฏิเสธวันนี้อาจเป็นการซื้ออิสรภาพในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมว่าคนที่รู้จักพอไม่ได้จน แต่คนที่ไม่เคยพอคือคนที่จนตลอดชีวิต คุมค่าใช้จ่ายให้อยู่มือ เขียนบันทึกทุกค่าใช้จ่าย เพราะสิ่งที่คุณไม่วัด คุณไม่มีวันควรควบคุมได้ แบ่งเงินด้วยระบบซองหรือออโต้เดบิต ตัดเกมอารมณ์ออกจากการใช้เงิน list สิ่งรั่วไหลออกมาแล้วเช็คบิล อะไรที่ไม่ได้ใช้จริง ตัดทิ้งทันที ตั้งกฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนซื้อ ของที่อยากได้วันนี้ พรุ่งนี้อาจไม่อยากแล้ว ถ้ารอดได้เท่ากับประหยัดทันที เงินที่คุณไม่ใช้คือกำไรที่แท้จริง ของฟุ่มเฟือยไม่เคยทำให้คุณรวยขึ้น แต่การควบคุมตัวเองทำให้คุณมีอนาคต การคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่มือ คือการเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อของสิ่งยั่ว เป็นเจ้าของชีวิตจริง ๆ คุณไม่ได้แค่ประหยัดเพื่อประหยัด แต่คุณกำลังปลดหนี้ สร้างอนาคต และซื้ออิสรภาพให้กับตัวเอง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ แต่คือคุณเก็บได้เท่าไหร่ และคุณไม่ปล่อยให้เงินรั่วไหลออกจากมือมากแค่ไหนต่างหาก ข้อ หก เก็บเงินระหว่างทาง การปลดหนี้ไม่ใช่การวิ่งแข่งร้อยเมตร ที่ต้องไปถึงเส้นชัยก่อนแล้วค่อยหายใจทีเดียว แต่มันคือการเดินทางไกลที่ถ้าคุณไม่รู้จักพัก ไม่รู้จักกักเสบียง คุณจะล้มกลางทาง แล้วต้องกลับไปเริ่มที่จุดสตาร์ทใหม่อีกครั้ง นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องเก็บเงินระหว่างทาง ไม่ใช่รอให้หนี้หมดแล้วค่อยคิดเรื่องออม ปลดหนี้บวกเก็บออมควบคู่เท่ากับสมดุลชีวิต หลายคนบอกว่าขอปลดหนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยเก็บเงิน ฟังเหมือนถูก แต่จริงๆ คือผิดมหันต์เพราะระหว่างที่คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตาจ่ายหนี้ โลกภายนอกมันไม่เคยหยุดส่งปัญหามาให้คุณเลย วันหนึ่ง รถคุณอาจพัง วันหนึ่งคุณอาจล้มป่วย วันหนึ่งครอบครัวอาจมีเรื่องฉุกเฉิน ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลย คุณจะทำอะไร คุณก็กลับไปก่อหนี้อีกครั้ง วงจรก็วนซ้ำ เพราะฉะนั้นหัวใจคือ ปลดหนี้ไปด้วย เก็บออมไปด้วย ถึงแม้เงินเก็บจะน้อยแค่เดือนละไม่กี่ร้อย แต่มันคือกันชนชีวิตที่ช่วยให้คุณต้องไม่ต้องย้อนกลับไปเป็นหนี้ใหม่ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง ออมฉุกเฉิน สามถึงหก เดือน เท่ากับโล่กันกระสุน ผมอยากให้คุณลองนึกภาพ คุณเป็นทหารที่กำลังออกรบ คุณมีดาบ มีโล่ แต่ว่าคุณไม่ได้ใส่เกราะ วันหนึ่งมีกระสุนหลุดมาโดนตรงจุดสำคัญ คุณอาจล้มทั้งที่ยังมีแรงอยู่เต็มที่ เงินออมฉุกเฉินก็คือ เกราะกันกระสุนที่ป้องกันชีวิตคุณจากเหตุการณ์ไม่คาดคิด เก็บเงินให้พอใช้อย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ แยกบัญชีไว้ต่างหาก ห้ามใช้ปนกับเงินใช้ประจำ ไม่ต้องหวังกำไร แต่ต้องเข้าถึงได้ทันที เพราะไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเจอพายุลูกไหน ถ้าคุณมีเกราะ คุณอาจเจ็บ แต่คุณไม่ตาย ลงทุนเล็กๆ ให้เงินเริ่มทำงาน การเก็บเงินคือการหยุดเลือด แต่การลงทุนคือการทำให้ร่างกายสร้างเลือดใหม่ ถ้าคุณเก็บอย่างเดียว คุณก็แค่ไม่ตาย แต่คุณจะไม่แข็งแรงขึ้น เริ่มจากเล็กๆก่อน ไม่ต้องเสี่ยงสูง กองทุนรวมความเสี่ยงต่ำ หุ้นปันผลที่มั่นคง พันธบัตรรัฐบาล หรือแม้แต่การเก็บออมดิจิทัลที่ได้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากปกติ อย่ารอหมดหนี้แล้วค่อยลงทุน เพราะเวลาคือทรัพย์สินที่แพงที่สุดในโลก ดอกเบี้ยทบต้นไม่เคยรอใคร ทุกวันที่คุณเลื่อน คือทุกวันที่คุณเสียโอกาสให้คนอื่นนำหน้า ลองคิดภาพคุณกำลังปีนภูเขาหนี้ คุณเหนื่อย คุณเจ็บ แต่ถ้าคุณฉลาด คุณจะปลูกต้นไม้เล็กๆ ระหว่างทาง ถึงตอนนั้นคุณยังไม่ถึงยอดเขา แต่พอเวลาผ่านไป ต้นไม้เหล่านี้จะโต ให้ร่มเงา ให้ผลกิน และทำให้คุณเดินทางได้ไกลขึ้น การเก็บเงินระหว่างทางก็เช่นเดียวกัน มันอาจไม่ใหญ่ในวันนี้ แต่มันสร้างความมั่นคงให้คุณในวันพรุ่งนี้ เงินเก็บเล็กๆ ไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นทันที แต่มันทำให้คุณไม่จนลงกว่าเดิม อย่าคิดว่าเก็บทีละน้อยไม่มีค่า เพราะหนี้ทุกก้อนก็เริ่มจากเงินเล็กๆ ที่สะสมเหมือนกัน เก็บเงินระหว่างทาง การเงินออมก่อนใช้ ทุกครั้งที่ได้เงินมาให้แบ่งไว้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อออมทันที สร้างกองทุนฉุกเฉิน ตั้งเป้า สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย แล้วค่อยลงทุนอย่างอื่น ออมคู่กับหนี้ เช่น รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้จ่ายและปลดหนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เก็บออม เริ่มลงทุนเล็กๆ ไม่ต้องรอปลดหนี้หมด เริ่มที่เสี่ยงต่ำเพื่อสร้างนิสัย แยกบัญชีออมกับบัญชีใช้ เงินออมต้องมีเขตห้ามแตะ หนี้สอนให้คุณเข้มแข็ง แต่เงินเก็บสอนให้คุณมั่นคง การออมไม่ใช่เงินที่เหลือ แต่คือเงินที่คุณเลือกจะเหลือให้อนาคต การเก็บเงินระหว่างทางคือการสร้างเส้นเลือดใหม่ให้ชีวิต คุณไม่ได้แค่จ่ายหนี้ แต่คุณกำลังสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันไม่ให้หนี้ย้อนกลับมาอีก คุณไม่ได้แค่แก้ปัญหา แต่คุณกำลังสร้างอนาคต เพราะเป้าหมายของการปลดหนี้ไม่ใช่แค่หมดหนี้ แต่คือการไม่กลับไปเป็นหนี้อีก และมีชีวิตที่มั่นคงพอจะเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ